สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่ผมนายสรัตน์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Program YouTube Free Downloader ครับ ครับ ก็เป็น Program ที่ดีทีเดียวครับสำหรับคนที่ใช้ Google Chrome นะครับ แล้วใช้เอ่อ idm นะครับ พอเปิดพอเปิด YouTube มาแล้วเนี่ยมันมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นให้โหลดนะครับ ก็ผมก็เป็นปัญหาเหมือนกันก็ลองแก้ลองอะไรแล้ว มันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยเออลองใช้ YouTube Free Downloader มาครับ ก็ดีใช้ได้ครับ ก็ขั้นแรกครับก็สามารถไปโหลดให้ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไปนะครับ Program ดาวน์โหลด youtube dot com slash youtube free downloader สี่จุดสอง เนี่ย ดีมาก พอเอาเนี่ย กดดาวน์โหลดตรงนี้นะ อยู่ข้างล่างหน่อยๆนะครับ พอโหลดเสร็จมาแล้วก็ลงแล้วก็ลองใช้เนี่ย มันก็จะเป็นรูปร่างนี้ครับ ก็สามารถโหลดเอ่อโหลดเพลงมาก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากวิดีโอเป็น เอ็ม พี สาม เนี่ย อย่างเช่นมีมีเพลงใน YouTube ที่เราอยากฟังเนี่ย ถ้าเราไม่มีไม่มี Program แปลงไฟล์นะครับ ก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อันอันนี้อะไร ก็อันนี้สำหรับอันแรก Music นะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยไว้โหลดวิดีโอ ก็ต้องไปหา ยู อาร์ แอล ของลิงก์วิดีโอที่เราจะโหลด อย่างเช่น สมมติของพี่ออยเนี่ย แกลเลอรี่สยองขวัญนะครับ ก็ Ctrl C หรือว่าถ้าไม่ใช่ Ctrl C ก็เนี่ย คัดลอกไปก็ได้นะครับ แล้วเอา ยู อาร์ แอล มาวางนี่ กดดาวน์โหลดครับนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เลือกเอาว่าเราจะเออเป็นไฟล์นามสกุลอะไรครับ เอ วี ไอ เอ็ม พี จี เอฟ แอล วี หรือว่า เอ็ม พี โฟร์ แล้วก็ video size ก็สามารถเลือกได้ครับสำหรับมือถือเล็กๆ ใหญ่หรือจนถึงเอ่อ เอช ดี ก็ได้ครับ video quality ความความละเอียดครับ ก็เนี่ยเลือกได้ แล้วก็ชื่อของคลิป อ่ะ ก็สามารถเป็นได้ แล้วก็ location เอ่อ ตรงที่เราโหลดไปปุ๊บ เฮ้ย วางไว้ที่ไหนวะ ก็สามารถกดดูได้ครับ โอเค Advanced นี่ก็ใช้ปรับเสียงนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ครับ ตรงนี้ไม่เคยลองกดตรงเสียง ผมก็ไม่ได้ปรับอะไรแล้วครับ แล้วกดโอเคครับ อ่า ตรงนี้มันจะขึ้นนะครับ เมื่อไฟล์เนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ ก็โอเคไป มันก็จะกลายเป็นเออเอาภาษาไทยเมื่อกี้แกลเลอรี่สยองขวัญออกนะครับ เหลือแค่นี้ กดโอเคเพื่อดาวน์โหลดครับ เอาอ๋อ ไฟล์เนี่ยอะชื่อของคลิปเนี่ยห้ามมีสเปซห้ามเว้นบรรทัด โอเค แล้วที่เหลือก็รอครับ รอมัน connecting connecting ก่อนนะครับ พอขึ้นมาแล้วก็ สองร้อย ต่อวินะครับ ก็รอมันโหลดเสร็จไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นนะครับ นี่สามารถดูได้ด้วยว่า เฮ้ย เราดาวน์โหลด Program เอ้ย เราดาวน์โหลดคลิปอะไรไปแล้วเนี่ย กดเล่นได้ กดอะไรได้ แล้วก็สามารถดูทีวีได้ด้วย ตรงนี้ถือว่าสุดยอดมาก ครับ สมมติลอง เลือกเลือกช่องมาทางช่องนะครับ อืม เฮ้ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีด้วยเหรอวะ เมื่อกี้ผมก็ลองดูของ ซี เอ็น เอ็น ไปแล้วก็ดูได้นะครับ แต่ผมพอดีผมโหลดเกมอยู่นะครับ แม่งเลยนานนิดนึง Hell in a Cell อืม ซี เอ็ม Punk กำลังทำอะไรอยู่ เอ้ย ขี้เกียจดูละ ของอื่นบ้างดิ เอ็น เอฟ แอล Maxim ก็ยังมีครับ สำหรับคอหืนเลย Warner Brothers ก็มีครับ Simpson ก็มีนะ Disney ก็มี Brazil Live Channel อี เอส พี เอ็น ครับ ช่องกีฬาลองดูดิ No อ่ะชิบหายแล้วกดพลาด เออ อ่ะเดี๋ยว เราเสร็จยังวะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ Watch ที วี โอเค ก็สามารถเลือกช่องช่องเลือกช่องมาได้นะครับ แล้วก็ยังมีวิทยุครับ เลือกคลื่นฟังได้ เฮ้ย มีของไทยปะวะ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม อืม โอเค เฮ้ย ปล่อยแม่งขี้เกียจหาแล้ว นะครับ เมื่อกี้ก็สามารถเลือกจากสถานีตรงนี้ได้ เกมก็ยังมีให้เล่นครับ ผม ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะ นะครับ แชท แชทอันนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยลองกดมาเลยครับ ก็ ดาวน์โหลดวิดีโออย่างเดียวครับ โอเค รอมันโหลดไปสักครู่ Keep chat active เยอะ อืม ระวังรออะไรหลายๆอย่าง เราลองมาดูมั่ง อี เอส พี เอ็น เมื่อกี้อยู่ไหนวะ โอเค อี เอส พี เอ็น Live นะครับ มี Global ที วี ด้วย เราจะให้ดู เอ้ย ไม่มีจัดจัสติน เอ้ย อ๋อ ไม่ใช่จัสตินบีเบอร์ อ่ะ อี เอส พี เอ็น Watch Live Watch Live กดได้ ฝาก เอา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  กดอะไรเนี่ย นี่คืออะไรก็ไม่รู้ครับ อ๋อ มันให้เลือก เอ่อ network ที่เราจะเข้าหรืออะไรสักอย่าง อืม มีอะไรอ่ะ Fox New แมว นะครับ ก็สามารถลองมากดดูได้ Fox Sport เย็ด เนี่ย ก็สามารถ อ่ะ test ลองที่ test ไป อวตารก็เอาเนี้ยแหละ รูมมีไทยปะวะ อ่ะ ไม่มีครับ ตากาล็อกเกเมีย skin aqua โอเค enter อ้าว เข้ามาได้ครับ เราต้องใส่ username password อะไรอีก โอ้ขี้เกียจขี้เกียจทำครับตรงนี้ โอเค ปล่อยมาไว้เอาเกมค้างเอาเอ้ย ค้าง no yet keep ที วี channel playing นะครับ เข้ามาที่ Fox Sport นี่เสร็จยังวะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เราจะรอให้เสร็จ โอเค ก็รอโหลดไปครับ เอ้ย พอดนี่กัน อืม ไฮไลท์ จี บี เอ็น อี อ่ะ อันนี้ก็มีเลือก เย็ด อเมริกันฟุตบอลครับ กำลังสั่งเลยโอ้ยต้องทำ
Hosting the Packers, Bruce Arians in as Indy's interim head coach while Chuck Pagano undergoes treatment for leukemia.
ตามอย่างนี้นะ อ่า โอเค เอ็น เอฟ แอล เป็นข่าว ครับ
Third quarter, Andrew Luck takes the quarterback draw.
ใครจะ ดูก็ดูได้ อ่ะ โอเค no อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ เอ้ย ค้าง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  น้องเคยค้างหรือเปล่า ก็ อ่ะ ลองไปดูครับ ได้ดี เมื่อกี้ผมเซฟไว้ในวิดีโอนะครับ อิฟนี่ไง ก็เจอแล้ว นะครับ ก็เปิดได้ตามปกติ โอเค ก็มีลิงก์โหลดไว้ให้แล้วครับ ก็ใครอยากได้ก็ไปโหลดกันมาใช้ได้ครับ ถือว่าเป็น เอ่อ Program ที่ดี Program หนึ่งเลยครับ ผมก็ชอบใช้นะครับ ดีเหมือนกัน โอเค ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ชอบใช้ดิ แม่งเพิ่งโหลดได้แค่ไม่กี่ ไม่กี่ไฟล์นะครับ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ บ๊ายบาย